มาซด ต้มน่องไก่ใบบักขามอ่อน ซดฮ้อนๆ แกล้มเบียร์ มื้อนี้ฉลองค่ะ ฉลอง จบแล้วเด้อค่ะ จบแล้ว จบแล้วอีกหนึ่งหลักสูตร นี่ น่ากินบ่คะ หน้าตาบ้านๆ แต่อร่อยแน่นอน ต้มไก่ใบมะขามอ่อนเนาะค่ะ โอ้ย เว้าแล้วก็อยากกินแล้ว เอาละ โฟกัสแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ กินแล้วเด้อ กินแล้ว ลงมือลงไม้ ว่ากันไป
Inte smaka. Okej.
Jag tror det är lite salt mer det bättre. Minst salt. Men det är okej. Vilken biff? Vanlig biff eller?
Ja. Speciell. Ett vanligt. Jag kan säga vanligt, men speciell. Bara biff. En hamburger här fläskkött då.
Ja, biff 100% han sa ju.
Ja.
ข่อยฮ้อนข่อยก็สิตัก
En speciell.
น่องไก่ ไปทางข้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องของเรื่อง มื้อนี้กินแต่ต้มไก่ซื่อๆ โอ้ย แซ่บพี่น้อง ส้มหอมใบมะขาม เลิศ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 มากเลย
Ja. Don't have sauce.
โอเค บางคันก็บ่เอานะตู้นี่ บางคันคักกะ
Ja, okej. Take lite and lite.
เออ เอาแต่ละหน่อยแหละ
So you must go up and down.
กูกำลังสิเว้าคำนี้แหละ ใส่กูตักทีละหน่อยละหน่อย ใส่ได้ใส่กูดุๆ เนาะ แซ่บพี่น้อง หอม สดแซ่บๆ ใบมะขามถืกใจคักมื้อนี้ บ่ได้ลดความอ้วนค่ะ บ่นึกอยาก มันบ่หิวข้าว เดิกๆ พุ้นละเพิ่นสิงมหา เมียมื้อนี้เมียค่ะ ตักไก่ออกมาบ่เป็นหยังเด้ Vill du skål?
Ja.
มา Skål มาเด้อพี่น้องเอ้ย
Något.
น้ำต้มไก่เข้าตาไป แซ่บหลาย
Vilken öga.
เขาให้กินอยู่ในปากก็กินฮอดตา
Jag säger pop.
เออ
Bomma mun. Träffa ögat.
โอเค เขาให้ซดใส่ปาก มันฟงใส่ตา
Take easy. Gapa. Inte bop.
โอ้ย เจมันสอน บอกแม่หน่อยว่าเอาเข้าปากงึบโลด สันว่ามันจังสิบ่ฟง โอ้ยเนาะ พอเอ้ยพอ เห็นบ่ ตักออกมาวางไว้ มันจะได้กินคัก คันอยู่ในถ้วยมันฮ้อน โอ้ แสบตา
Sören must döda en höna.
Just แน่
Ja, maybe 2 weeks ago.
2 week, 2 vecka förut.
Ja, 2 veckor tillbaka.
อืม Hur många?
You must kill them. The other höna, andra hönor.
Mm.
She was pop, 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 this.
Aha.
Kunde inte äta. Alla andra på. Pop, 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 hacka, hacka, hacka.
Mm.
Den måste gömma sig. Att se sig. Nej, det gick inte i sig. Han försökte ge den hönan mat särskilt. Men nej, vad var det?
Igen. Inte stoppa.
Nej.
Detta bara en.
Ja, här vann.
Mm.
Alla andra. Pop, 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 pop. Hela tiden.
Mhm. Konstigt.
Ja. Never have seen this before.
Hur många som han detta?
In.
En bara som tokig.
Ja. Jag är tråkig.
Snart vill inte person. Kom.
Man kan jag inte ha den kvar för att alla andra höns var på den
Mhm.
hacka hela tiden.
Mhm.
Hacka huvud och
Åh, fan.
fan.
Så vi ta bort.
อืม
And after visst, maybe lugnt. So now he have 18. He have 20 from start.
อืม
But one dead early.
เดือดแคว
Ja. And see have go up.
อ๋อ
And ramla, fastna.
โอ้ย
See he come inside, he hänga,
นี่
dead.
อ๋อฮะ
This was very long time. Ja, not have so long time.
อือฮึ
And now this. See, he have 20, 20
อืม
från start.
Nu har 18.
Ja. Ja.
Skål.
Och
ต้องใส่ไก่มันยานพี่น้องใจเย็นเด้อ เมาเรื่องไก่
det är mer sås då.
เมาเรื่องไก่มันเลยกล่องข่อยกระตกใจไปน้ำเนาะ
Mm.
พ่อใหญ่เว้าเรื่องกันพ่อใหญ่ไม่เอาไข่มาส่งเลยเว้าเรื่องเจอแม่ใหญ่น้อยในเมืองนำบ้านนี้ก็เว้าเรื่องไก่เพิ่นเลี้ยงไก่ไก่ไข่รอบนี้เลี้ยง20โตวอยากให้แม่กินน้ำเนาะมาเนี่ยโตหนึ่งมันบินขึ้นไปอยู่เทิงห้างนะเมื่อตื่นเช้ามาแล้วไปเปิดเอาอาหารให้ไก่ปรากฏว่าไก่มันโดดลงมาแล้วมันคาเสือกคอมันห้อยเต็งเลงอยู่เทิงอันเทิงหลังคาตัวนั้นก็ตายโดยเองโดยปริยายบาง2 อาทิตย์ที่แล้วแล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วหันมันก็มีไก่ตัวหนึ่งเวลาให้อาหารน่ะมันตอดมันจิกไก่ตัวอื่นเริ่มให้อาหารไก่ตัวอื่นบ่ได้กินเลยไก่นักเลงมาฉันชอบมีตัวหนึ่งนักเลงกว่าหมู่บัดพ่อใหญ่ใหม่เลยขามันขุดหลุมทิ้งขุดหลุมเอามันโยนลงถมตอนนี้เหลืออยู่18ตัวแต่ว่าปกติเพิ่นก็ขุดหลุมถมอยู่แล้วหั้นนะเรื่องของเรื่องไม่ได้เหมือนไข่แล้วนี่เขาเจ้าบ่ขาคือบ้านเฮาเด้ขุดหลุมแล้วก็โยนลงดินกบเพิ่นมีรถแทรกเตอร์เนาะยกขึ้นยกขึ้นเพิ่นยังซื้อตลอดพอหมดรุ่นไข่ปั๊บก็เอาโลด แม่น้อยคั่วบ่เป็นค่ะแม่น้อยคั่วเป็นแม่น้อยคั่วขายให้หมู่แล้ว ไก่ไม่ตัวไก่งามๆ ก่อน
Åh.
Han gärna potatis också idag.
Mm. Ja.
Så den han på dag igen.
Ja. Not bra.
แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาไปอันเพิ่นเอาไข่มาให้กันเอามันฝรั่งมาให้แม่น้อยเลยว่า อีกบ่โดนเพิ่นก็ได้ปลูกมันฝรั่งอีกแล้วเนี่ย เพิ่นปลูกขาย แต่ว่าได้เก็บไว้กินเจ้าของทั้งปีพร้อม ก็เก็บไว้ในห้องใต้ดินเก็บไว้ได้โดน ปลูกพ่อใหญ่ปลูกมันฝรั่งแซ่บๆแล้วพอโรมมา Potatis från solen det är jättegott. Det är färdigt god jättemycket gott.
Mm.
พ่อใหญ่ไม่ปลูก มันฝรั่งแซ่บเนื้อเหนียว
Ja.
คิดว่าจะพอแค่นี้เหรอ เบา สุดสแนนค่ะ นู่น หมดตอนไก่ด้วยจ้า ซื้อไก่มาโลกว่า แล้วแต่น้ำมันมืออื่นบ่ได้ทิมได้อจ้า มืออื่นเสียดน้ำเสียดกินก๋วยเตี๋ยวอัน ก๋วยเตี๋ยวสดพุ่นแล้ว
Lite sås.
โอ้ยไปไปหานี่ ใส่กุดที่ละสอนเนาะ Snart idag inte spara, de har liten.
Okej.
Inte som kan inte ha in kom med.
Nej, nej.
บอกแล้วว่าบ่ต้องมาก็เก็บไว้เด้อซอสกินได้อีก มื้ออื่นเฮ็ดใหม่ Imorgon göra mer. ฮ้อน ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องตักมาไว้ก่อน ให้มันได้ไก่เหนียวบ้านเฮาต้มแห้งสิแซ่บอันนี้มันไก่ พันธุ์
You not eat?
Nej, ta bort, ta fram först, det är jättevarmt. Stanna för lite kan först kan äta sen. ถามว่าจะบ่กินบ่กินอยู่ข่อยตักออกมาให้มันเย็นก่อน
Ja.
Skål. อืม
Tomorrow bandy.
บ่
Stockholm.
Vem med vem?
Edsbyn, Bollnäs.
Yes. Tocka åka.
Nej, I don't think so.
แข่งกีฬาไปตอกโฮม บันดี้ข่อยบ่มักดอกกีฬาเชิญว่าโลด
This final. Swedish champion
อือฮะ
final.
För vem vann eller? Imorgon.
I don't know. I hope Bollnäs.
ฮะ
I hoppas Bollnäs win, but I'm not sure. <laughs>
Vem vann det duktig också. Som jag höra de säger.
Bollnäs, Edsbyn. 30 kilometer from Edsbyn to Bollnäs.
ไหนล่ะ
This is the first time. Have one before from Hälsingland. Have Söderhamn, Edsbyn. But this, oh, it's a long time ago. But now two team from Hälsingland.
อ่าฮะ
But Hälsingland have good. Have Bollnäs, have Söderhamn, have Edsbyn, have Ljusdal.
บ่มักกีฬาแต่ว่าฟังแล้วเว้าอยู่ยามเราอยากเว้าให้ฟัง